ใครไม่รักเรา เราก็อย่าไปรักมันเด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 เกิดมาก็มาตัวคนเดียวพอจะเป็นจะตายก็แค่คนคนเดียวว่าหรือเปล่าวะ วะ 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 ลับหลังมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งหัวเราะ ที่มึงพร่ำพรรณนาว่ารักมันมากมาย ความรักของมึงนั้นมันไม่มีค่ากับมันหรอก มันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวัน ควาย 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 เนี่ย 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 โง่เง่าสิ้นดี เอาใจมันคืนมาให้หมดเอาไว้ เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ กูบอกให้มึงนั้นเลิกเป็นควาย รักครั้งเดียวแล้วมันน้ำเน่าที่สุดเลย ชีวิตจริงนะเว้ย แม่งไม่ใช่นิยาย ควรพอ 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 มึงคิดว่าตัวมึงเป็นอะไร ตัวมึงแม่งไม่ใช่นางเอก แล้วแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพบุตร ก็แค่นิยายที่เอาไว้หลอกเด็ก ความรักที่หลอกเอามึงไว้ใช้เป็นควาย มึงยังจะโง่อีกเลย เนี่ย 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 มึงเป็นคนมึงก็กินข้าวแดก ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า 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 หญ้าขน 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 สัตว์หน้าขนแล้วแม่งเป็นคนหน้าหมา แล้วโชคที่โชคชะตาพากูมาพบมึงเสีย กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจออะไร กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้แม่งเจออะไร อะไร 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 ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย